เออเออเอออะไรอะไร
ใครร้องเพลง
ใคร ร้องเป็น
ไอ้ฝ้ายร้องเป็นไหม
อะไรเนี่ยคอนเทนต์ เอาแต่มันนี้หนูจะร้องเป็น เนี่ย เออไอ้ฝ้ายร้องเป็น
แยกถุงกันใช่ไหมครับ
มาเลย
แยกถุง
ซ้อมก่อนซ้อมเลือกฟิลเตอร์สวยๆนะ ซ้อมเลือกฟิลเตอร์ก่อน
คือเราจะเล่นกันตรงนี้เลย
ตรงไหน
โอเคครับผม อันนี้ของใคร
มันไม่ใช่ท่อนนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ไม่รู้แล้วเลือกข้อนี้ยังไง
ถ้าอร่อยทักทายกล้องหน่อยนะ สอง
สอง
ครับผม อันนี้ชุดที่สามครับชุดที่สาม
เลี้ยง ไปแล้วที่มีการทานของแข็ง
มันใช้ท่อนเดียวกับวิดีโอ
โอ้
แต่ถ้าที่ตัดต้องไปตัด
อันนี้ของใครเอ่ยชุดหนึ่งแล้วก็อีกสองนะครับ
แล้วท่อนนั้นอยู่ไหนอ่ะ แล้วกล้องโคตรสวย เออเยี่ยม
เดี๋ยว
นี่นะคะกรอบมาก กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่ม
โคตรอร่อยจริง
อร่อยมาก ดูจากหน้าได้
พิกัดดาที่ไหนที่ไหน
ที่ไหน
ไม่ได้อ่ะ
อยู่ที่โรงพยาบาลสันทรายนะคะ มากินกันได้เลย
เพลงอะไรนะ Price Tag ใช่ปะ
ๆอีกหนึ่ง
มันคือหน้ามันคือแย่ใช่
เจอขึ้นอย่างเดียวอีบ้า
นี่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 
อะไร
ได้แล้วเปล่า
ครับผม
เอ้ยไปซื้อต่อ
กูเพิ่งจะซื้อหลายอย่างจะไม่ได้
นี่ไง นี่เล่นที่ไหน
ก็ไปเล่นนะหน้าก็
อ๋อ หาคนนั้นไม่เจออันนี้ของกู
สามชุดกันเลย เดี๋ยวทอดใหม่นะครับ หมดเลย
เพื่อนผมกินใบตองทอดได้ครับ
อะไรนะ
เพื่อนผมกินใบเตยทอดได้ไม่กินต่อใบตองกินใบตองเนี่ย